เต้นกันไหมทุกคนวันนี้แล้วนะ อย่าลืมนะคะ6โมงเย็นไปโหวตคนที่คุณรักได้เลย แล้วก็เอารูปหล่อๆของแต่ละคนมาฝากค่ะ
3, 2, 1.
ตลอด
ขนหน้าแข้ง
นี่ฮะคือเราต้องภูมิใจกับร่างกายของตัวเองครับผม ก็คือถ้าอยากแปลกอยากแตกต่างครับลองแหวกดูครับ พี่โอดูแล
ชอบเวลาพี่โอยิ้ม ยิ้มสิ งี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ อยากให้แอดทำอะไรก็แจ้งได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ